สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีปีใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง meซะป๊ะ 2565 นะครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปเข้าป่าคลิปแรกของปีนี้นะฮะ วันนี้จะเดินทางเข้ามา หลังจากหลีกหนีความอึกทึกครึกโครมของเทศกาลปีใหม่นะครับผม มีทั้งเสียงคนตั้งวงสังสรรค์นะครับ แล้วก็มีเสียงเปิดเพลงเนาะร้องคาราโอเกะถูกคีย์พ่องบ่ถูกคีย์พ่องนะครับ แล้วก็ <laughs> จุดพลุเนาะจุดประทัดเฉลิมฉลองกันโอ้โหหมาแมวนี่แทบอยู่ไม่ได้เลยนะครับผม ก็ เป็นเทศกาลนะครับในหนึ่งปีก็มีครั้งเดียวเนาะบ่ว่ากันนะครับผม แต่พอหลุดเข้ามาในป่าเนี่ย คนละอารมณ์กันเลยครับ ความเงียบเข้าปกคลุม มีแค่เสียงนก แล้วก็เสียงแมลงป่าเอยเสียงลมเสียงใบไม้แห้งร่วง สังเกตก็ครับว่า หลังจากเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ ป่าหลังจากที่เขียวๆเนี่ยสีน้ำตาลเริ่มแซมมาแล้วนะครับ สีเหลืองสีน้ำตาล แล้วก็สีแดงสีส้มเริ่มแซมกับสีเขียวมาแล้ว ใบไม้นี่ร่วงหล่นเต็มพื้นไปหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักพักก็คงจะถูกไฟไหม้ไปตามวาระของมันเนาะ ถ้าตอนนี้เราไปดูบนดอยนะครับ เวลาดูทิวเขาไกลๆเนี่ย มันจะมีหลายสีมากเลยครับ โดยเฉพาะสีแดงก่ำเนาะแดงก่ำน้ำตาลเนี่ยป่าภาคเหนือนี่ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายทาง พืชพันธุ์เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันผลัดใบเนี่ย สีมันจะต่างไป บ่เหมือนกันนะครับ ระหว่างต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ย บางต้นก็สีแดง บางต้นก็สีเหลือง ความเข้มความจางก็จะบ่เท่ากันเนาะเดี๋ยวนี้จะเข้าไปหาลุงผายนะครับ จะไปดูว่าหลังจากปีใหม่แล้วเนี่ยลุงผายยังจะคงทำงานอยู่ในป่าแบบไหน หรือว่าเราจะไปหากิจกรรมอะไรอย่างกันในป่า สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับ ดอก ลุงผายอยู่อ่ะ มีนี่ก็ดักวิ่ง ลุงผายลุงผายอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ครับ เงียบกริบเลย เข้าป่าแฮก้าลูกเครื่องมันมีนี่ เป็นไงเอ่ย มี หม้อไหถลายปากแจ้น้ำไว้ แล้วก็มี แจ้ผ้าไว้ยังไม่ได้ซัก หรือว่าแกออกไปข้างนอกครับ น่าจะออกไปข้างนอกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาพิสูจน์กันครับ ต่อไฟแกมีความร้อนก่อน โอ้เย็นเจี๊ยบเลย แสดงว่าแกไม่ได้อยู่นี่ครับน่าจะอยู่นอกครับผม อยู่ที่หมู่บ้านนะครับคุณผู้ชม โอ้เราเข้ามาพลาดแล้วครับ เอาข้าวสารมาให้แกนะครับ เอากินถุงเดียวก่อน ที่เหลือเก็บไว้กิน ลุงผายไปอยู่นะครับน่าจะออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวคงจะต้องเอาข้าวสารไว้นี่ก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวต้องมาคิดกันอีกทีว่าจะเอาอย่างไรต่อนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเอาข้าวสารทิ้งไว้ให้แกก่อนนะครับ ไว้บนบ้านเนาะแล้วก็ คงบ่ต้องเขียนโน้ตละเพราะว่าคงถ้าแกมาเจอแกก็คงบ่คิดว่าไผแล้วครับมีแค่เฮาเนี่ย เอาข้าวสารมาไว้ให้แกก่อนแล้วก็ ป้าอาริยาฝากมานะครับ เดี๋ยวก็ว่ากันครับก็ว่าจะเอาได้ต่อ เอากินมานะ นานพอสมควรนะครับที่เราได้ แวะมาแอวที่สวนส้มลุงน้องเนาะคุณผู้ชม รอบนี้ไปหาลุงผายกลับมาแต่ว่า ไม่เจอลุงผายนะครับเดี๋ยวจะแวะมาแอวสวนส้มลุงน้องสักหน่อยกัน โอ้โหน้ำใสไหลเย็นครับ ร่มรื่นเอาไอ้ดอกสดมาด้วยแฮมคิงอ่ะ นี่นะครับ สงบ อันนี้ก็จะ แยกออกจากมาจากทางเส้นหลักนะครับ ทางแยกนี่จะถึงบ้านลุงก่อนที่จะถึงบ้านลุงผายเนี่ยมันจะมีทางแยกประมาณสัก ถ้าห่างจากหมู่บ้านประมาณ3 กิโลนะครับ แยกซ้ายเข้ามาเพื่อมาหาสวนส้มลุงน้อง เราเคยมาตั้งแต่ไปสำรวจวัดล้างอ่ะคุณผู้ชม แล้วก็หลังๆมาก็ บางทีก็มาตอน ลุงน้องแกเก็บส้มนะครับ แต่ก็ไม่ได้มาจนเมินแล้วนะเป็นปีแล้วก็ไม่ได้มาเนี่ย ผมว่าแกอยู่หรือเปล่านะครับ เข้าไปดูก่อน มอเตอร์ไซค์อยู่ครับน่าจะอยู่ ตรงนี้ เข้ามาโอ้มาบ่ได้มาเมินขนาดครับคุณผู้ชม ตั้งแต่โอ้เป็น หลายเดือนมากๆอะเกินปีได้แล้วกันที่เราไม่ได้เข้ามานะครับ คุณน้องเก็บส้มเหรอ
เดี๋ยวได้สองตะกร้าขึ้นนะลงหมดเลย
อ๋อเก็บ เกี่ยวผลผลิตครับคุณผู้ชม
อ๋อมันร่วงนะ
โอ้
อันนั้นเฉลี่ยแต่กินได้เนี่ยเพราะ
เสียดายขนาด ครับ
คนที่เขาอยากไปคั้นกินนะ
ครับ
มันลากินกิ่งมันนะ
อ๋อมันร่วงเองนะครับเนาะ
ลงนะพอมันลง เนี่ยเขากำนี่ปุ๊บมันลงเลย
นี่นะครับคุณผู้ชมสวนส้มกลางป่าครับห่างจากหมู่บ้านประมาณ3 กิโลนะครับ ไปกลับก็6 โลทางค่อนข้างจะยาก
ไปตรงพูดนะจะงามกว่าไปตรงพูด
ทางปูนกะ
ลงน้อย อย่า
<laughs> ครับผม ความจริงผมแค่เป็นสื่อกลางนะครับเพื่อคุณผู้ชมได้กินส้มที่มาจากสวนจริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นธุรกิจทางการเกษตรเนาะเพราะว่า เป็นสวนที่เพิ่นทำส้มแบบ บ่ได้ทำแบบทุนนิยมครับบ่ได้ ทำเป็นร้อยไร่พันไร่เหมือนนายทุนใหญ่ๆเนาะแล้วก็ไม่ได้มีคนงานเป็นร้อยเป็นพันนะครับอันนี้สองตายายเพิ่นก็ทำไปก็แก๊กก็แก๊กนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ เป็นสวนที่อยู่กลางป่าเลยนะครับ นี่ทำด้วยใจล้วนๆครับมาก็ยากครับตางยากขนาดเลย เดี๋ยวพาไปชมสวนส้มเรื่อยๆนะครับ เยอะมากเลย นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าหาลู่ทางว่าวิธีว่าจะเป็นสื่อกลางให้คุณผู้ชมได้กินส้มธรรมชาติเนี่ย แบบไหนนะครับเพราะว่า มันเป็นผลไม้เนาะเวลาส่งอย่างอี้มันลำบากนะครับเดี๋ยวบางทีอาจจะมี Facebook ของ ลูกสาวเปิ้ลนะครับลูกสาวของลุงน้องเนี่ย ได้เป็นสื่อกลางในการขายผลผลิตของลุงน้องเองนะครับผม โอ้ดูงามขนาดเลยดกโอ้โหกิ่งก็อย่างหักคุณผู้ชมเหรอ ดกขนาดเลยอ่ะ ลุงน้องนี่เปิ้นมีข้อมูล เรื่องอันนี้นักนะครับเรื่องวัดร้างเรื่องแต่ก่อนเปิ้นก็เป็นนักล่าสมบัติมากันหรอ เรื่องวัดร้างเรื่องถ้ำอะไรอย่าง ขนาดเปิ้นไปเจอไอ้ของโบราณในถ้ำเนาะที่สมัยโบราณที่เปิ้นเอาไปซ่อนไว้อะ เปิ้นก็ยังเล่าให้ฟังนะครับผม ดูส้ม โอ้โหสุดยอด นี่นะครับ เราอยู่ในกลางดงส้มนะครับตอนเนี้ย <laughs> ดูน้องแกให้กินได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแกถามแกว่า อาจจะ
กินเลย
เอาเป็นนัก
สามเอาถุงมาด้วยลูกถุงแก้วมีอ่ะ ใส่ไปกินบ้าง
บ่เป็นยังครับเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้พูดนะ
ครับ
จะมาเถอะ
คือ
พอลากินมันเลยยอมเสียนะมัน
ครับ คือบ่เน้นเคมีนะครับเนาะ
มันเน้น
อ๋อ
แต่ส่วนมาที่มันมานี่มันตีเอาอู้กันเลยแบบเขามันต้องโฆษณาเนาะ
ครับ
ใจไอ้ไล่เทพของเนี่ย
อ๋อ คือ ถ้าคุณผู้ชม เคยกินแต่ส้มที่มันขายในห้างในอย่างนะครับ อันนั้นคือเคมีมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ไม่ใช่โลกสวยนะครับ แต่ว่าเป็นความจริงครับ แต่ของลุงน้องแกเน้นธรรมชาตินะครับ มันก็ผิวมันก็จะลายๆหน่อย แต่ว่ามันก็ปลอดภัยกับเขาเนาะ คือบ่เน้นความสวยงามครับ
ไปนะ
เน้นความปลอดภัยมากกว่า ขนาดเชื้อราลงเปิ้นยังบ่าอันนี้เลยครับเปิ้นยังบ่าพ่นยาเลยครับ ปล่อยทิ้งเลยนะครับ เสียดายก็เสียดายอยู่แต่ว่า ถ้าจะให้เลือกใช้เคมีเปิ้นก็บ่ใครอันนี้จะใดนะครับ บ่ใครสู้เคมีจะใดเนาะ นี่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปลองไปปรึกษากับลูกสาวของลุงน้องนะครับ ว่าจะขอเอา Facebook เปิ้นแปะลงไปได้ก่อเพราะว่าเวลาไผ อยากจะกินส้มนี่ก็ติดต่อไปตั้งน้องอ้อนนะครับ เป็นลูกสาวของ ลุงน้องกับแม่ดานะครับ เนาะไอ้ลอกนั่งตัวมาอยู่อะ แม่ดาบอกว่าเปิ้นจะเก็บส้มไปให้กินตัวนะครับ แม่ดาเขาขายกิโลเท่าไหร่
บาท
อ๋อ เดี๋ยวผมสั่งไปแหม10 โลเนอะ
เจ้า
อันที่เอาฮื้อนี่ก็เอานะ <laughs> แต่ว่าจะซื้อแหม10 โล แต่อัน10 โลนั่นก็เอาไปฮื้อกำลุนก็ได้ นี่นะครับคุณผู้ชมโอ้โหงามขนาดเลย แล้วมันเย็นครับตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่า มีดอยเป็นหูปเกือกม้านะครับ ล้อมรอบไว้เนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวโผล่วันนี้ จุดนี้แต่ก่อนลุงน้องเคยไปมาดูเป็นห้อยหมูป่านะครับ หมูป่ามันจะลงมากินมันคล้ายๆตรงเนี้ย มันจะเป็นโป่งอ่ะเพิ่นฮ้องว่าอย่างเป็นโป่งเป็นอย่างนี้นะคือเวลาหน้าฝนน่ะน้ำมันจะขังหรือว่ามันจะเป็น แฉะๆนะครับ บริเวณเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยหมูป่าจะลงมากิน มาคุกขี้เลนขี้อย่างเงี้ยเนาะ นี่นะครับ แล้วบนปุ้นก็มีต้นไม้อย่างต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็ลุงน้องแกอยู่มาเมินเนาะเปิ้นว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดต้นนี้นะครับเปิ้นไปแปลงศาลไว้เพราะว่าเหมือนกับเป็นเจ้าตี้หรือว่าลูกเทวดาดูแลบริเวณนี้อยู่นะครับ ลุงน้องเปิ้นก็ไปทำศาลไว้แต่ท่านมันมีถ้ำเข้าไปนะครับ แต่ว่า มันหูน้อยบ่กล้าเข้าครับ แล้วก็ หมาหัวครับมัน แม่น้ำสายที่อยู่ริมสวนลุงน้องเนี่ยมันมีประวัติมีเปิ้นฮ้องว่ามีโอ้โห เรื่องเล่าหลายอย่างนะครับเพราะแต่ก่อนบริษัทเบอร์มาเปิ้นเคยมาทำอันเนี้ยมาทำไม้สักครับบริเวณสวนลุงน้องแต่ก่อนนี่เปิ้นก็เคย มีเขาเอาไม้ซุงมาสต็อกไว้นะครับฝรั่งมาทำไม้เนาะ แล้วก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นเป็นยุคหลายร้อยปีก็มีการเอาสมบัติเอาอย่างมาซ่อนไว้นะครับ น่าจะช่วงศึกสงครามนะครับเปิ้นพออย่างได้ไม่ได้เวลาเก็บส้มครับ
เจ้า
ว่าอันใดเอาอันใดควรเก็บอย่างเงี้ยครับ
อันมันน่าจะเก็บได้หมดอะ
ว่าคือรุ่นยุครุ่นของมันนี่เนาะ
รุ่นของมันเพราะว่ามันจะเอาไอ้เอะกะเอะกะพอให้มันสุกเอะกะ
ครับ ครับ
แล้วก็มันจะมีหลายรุ่นไอ้เว็บมันจะมี
ครับ
รุ่นเล็กส้มคั้น
อ๋อ
หน่วยใหญ่ส้มกินสดสด
ครับ
เนี่ยกะค่ะ
อืม โอ้อันนี้ได้กำตัวเองนะครับ
พอเนี่ยกะพอแดง เออ วง
โดกขนาดเลยครับคุณผู้ชมดูกิ่งจะหักแล้วเหรอเอาไม้ค้ำไว้นะครับตัวเนี้ย
เที่ยง
โดกขนาดครับ แล้วส้มนี่มันเป็นต้นไม้ที่กิ่งน้อยเนาะ แต่ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่แล้วทีนี้มันก็หนักเนาะมันก็จะทวงลงนะครับผม
นะคะเอา
ส้มความจริงมันก็มีหลายหลายพันธุ์นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าที่ ทุกครั้งเราก็จะได้ยินเรื่องส้มสายน้ำผึ้งอะไรอย่างเนาะแต่ว่าที่ลุงน้องแกปลูกนี่มันจะเป็นส้มสีทองนะครับ เพื่อนของว่าสายพันธุ์บางมด นะครับเป็นส้มสีทอง เป็นส้มธรรมชาติแท้ๆครับอันนี้คือ ดู
บ่ได้กลัวว่ามันร่วงเลย
<laughs> อ๋อ
เพราะว่ามันเฮา จะเมาก็ฉีดยาแล้วก็ละอ่อนกินรอไอ้พับไอ้ลูกอะ
ครับแม่นละ แม่นละ
อันตรายกับละอ่อนละอ่อนมันกินมันบ่ใช่แกะเปลือกรู้
ครับเตื้อครบเปลือกเลยเนาะ <laughs> เฮาเป็นละอ่อนก็รู้
เหรอ แต่กะแล้วเฮาบ่ บางคนเปิ้นก็บ่เข้าใจอ่ะ
ครับ โอ้ดกขนาดครับกิ่งจะหัก <laughs> ดูมันโน้มต้นลงครับคุณผู้ชม มันถือเพื่อนฮ้องว่าเป็นอุดมการณ์อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า เวลาทำ ผลไม้หรือว่าพืชผลทางการเกษตรเวลาบัดใจสารเคมีเนี่ยมันก็ปลอดภัยเป็นผลดีต่อผู้บริโภคเนาะ ถ้าทีนี้แต่ว่า ไร่ที่เพิ่นทำเยอะๆเป็นร้อยไร่พันไร่เป็นธุรกิจเป็นดอยเป็นม่อนๆนะครับ อย่างอันเนี่ยถ้าบัดใจก็บ่ได้หมดนะเพราะว่า แมงมันลงครับคุณผู้ชมโรคมันลงแมงมันลงอ่ะเพิ่นลงทุนไปเยอะเพิ่นก็ต้องการผลผลิตเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่าหยังคือไผนะครับแต่ว่า คือบ่ได้ไปโจมตีผลเสียของเจ้าอื่นแต่ว่าเราพยายามจะนำเสนอผลดีของที่นี่นะครับเนาะ ลุงน้องนี่ทำส้มมาแต่ผมจำความได้กับหันเป็นสวนส้มลุงน้องนี่เลยนะครับ แต่ก่อนเป็นละอ่อนยังมาลักอยู่นะครับเนี่ย <laughs> ให้นะครับเป็นละอ่อนมาแอวน้ำแอวอย่างนะครับ ถ้าลุงน้องมาอยู่ก็มาเอาส้มแต่ก็ยังละอ่อนนะครับคือบ่ได้เอานักจะเป็นเอาไปขายอย่างนั้นนะครับคือลักมากินคำต้นแล้วก็พริกนะครับ ยังเคยอู้กับลุงน้องอยู่แต่ก่อนนะครับเป็นละอ่อน ดูนี่
อ้าวเดี๋ยวจะเอาไปไม่ไหว
มันตามความหายมันนะครับตามความอันนี้มัน ยังอู้กับลุงน้องอยู่ว่าเป็นละอ่อนมาลักกินส้มนี้เนาะ นี่นะครับโอ้สวยงามจริงๆบรรยากาศก็เงียบครับเสียงนกเสียงกาฮ้อง ไอ้ดอกลุงหายไปอยู่ได้กี่ข้าววันนี้
เออ เออเพิ่นบ่ได้กินข้าวกินน้ำอ่ะ
ไอ้ดอก
ลูกน้องต้องคอยเอาข้าวมาให้มันกินนะเพราะเอ็นดูมันอ่ะ
ครับ ตะกี้ผมยังเอาอันแค่หมูกับขนมมาให้มันครับ
โอ้
ลุงหายไม่อยู่
ส้มมัน
โอ้โหดูบรรยากาศ
ปีนี้ว่าซื่อๆนะมันบ่กล้าลงทุน
อ๋อ
เพราะว่าเศรษฐกิจมาดี
แม่นครับ
และส้มหลายสวนน่ะมาเดียวอะที่เฮาที่เปิ้นลงทุนไปนักๆอะจะเงี้ยอย่างใดอะ
ครับ นั่นน่ะ
โลกก็นักอันนี้ก็นักเอี่ย
บางทีไปกู้หนี้ยืมสินมาแหมเนาะ
เนาะเนี่ยจะได้
มาทำ โอ้ประดาหนักลงไปกัน
ไปก็เดี๋ยวจะเอาไปบ่แป๊ะอะ
โอ้โห
จะเอาไปแถวสวนจะเอาไปถึงเกิ่งสวนนี่ก็ได้
โอ้เกินลงไปหนักหนักหนัก
ไม่เป็นไร
แล้วก็เดี๋ยวผมสั่งกระดาไว้แหม10 โลนะครับให้ลูกน้องเอาไปไว้บ้านเพื่อนผมจะ
ค่ะ
เอาไว้ส่งให้เพื่อน
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวไอ้เบิบสบายไปนะ
ครับ
แล้วก็เอาถ้าเอาไปเทใส่โก้แล้วก็เอาอัน กระสอบนี่ถุงนี่วางไว้หันได้
อ๋อครับผมครับ
โอเคเอาสบายไปคนเดียว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากมากเลย
<laughs>
โอ้โหคุณผู้ชม เอ้าเกิน5 โลครับ
ไปเลย
<laughs> เยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ป้าดาบอกว่าเอาไปกินลูกน้องแกเอาไปข้างนอกนะครับ เอาส้มไปส่งให้เพื่อนครับผมขอบคุณป้าดามากๆนะครับผม
เจ้าเจ้า
ครับ เดี๋ยวผมจะเอา
เอาปาดไว้หันได้เลย
ครับผมที่หาวฮะเนาะ
เจ้า
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้มันร้อนมันหาเดี๋ยวมันจะ
ครับผมคุณผู้ชม ป้าดาแกเอาอันส้มให้ผมนะครับ เป็น5 โลนี่มาอยู่ครับหนักขนาดเลย นี่เป็นความน่ารักของชนบทนะครับ คือบางสิ่งบางอย่างมันบ่สามารถจะซื้อได้ด้วยเงินด้วยทองนะครับ น้ำใจแล้วก็ความอยู่ร่วมกันนะครับ การพึ่งพาอาศัยการถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นสิ่งที่สวยงามในชนบทนะครับ ผม ก็เลยสั่งแกแหมนะครับ สั่งไว้แหม10 โลนะครับ ผม เพื่อเอาไว้ไผ่มาแอวหาเนาะเอาไว้แฟกไว้อย่างกันนะครับ ผม และก็แหมอย่างก็คือ ผมพยายามจะเป็นสื่อกลางนะครับเพื่อ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ส้มสุกขนาดเลยบอกว่าเลยเวลานี้ไปแล้วเนี่ย มันจะสามารถทำให้เปิ้นฮ้องว่าอย่างอ่ะ มันจะสามารถมีให้คุณผู้ชมได้กินอยู่ก่อเพราะว่าเปิ้นบ่ใช้เคมีนะครับ ตอนนี้บางต้นมันก็มีเรื่องของแมลงเรื่องของโรค เชื้อราเนาะทำให้มันหล่น ร่วงลงไปเนี่ย ก็เปิ้นก็บ่ใจนะครับ เพราะว่าเปิ้นว่ายอมให้มันร่วงไปดีกว่า ที่จะใช้เคมีนะครับ ก็เลย ถ้าใครต้องการอยากกินส้มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอา เฟซบุ๊กของลูกสาวของลุงน้องนะครับ แปะไปแล้วก็ติดต่อไปทางเปิ้นหรือ ถ้าสมมุติว่าไผได้ผ่านมา เพราะว่าส่งเนี่ยผมคงส่งบ่ไหวเพราะว่างานผมหลายเนาะแต่ถ้า ไผที่ผ่านไปผ่านมาจะหมู่บ้านของมีซะป๊ะนี่นะครับ ก็อาจจะมาแวะ หรือคล้ายๆว่าสั่งไว้ก่อนอะสั่งไว้กิโลกิโลอย่างนี้นะครับ โลประมาณเนี่ยครับประมาณ20 บาทนะครับเนาะ แล้วก็ สั่งไว้ก่อนแล้วผมก็จะมาบอกลุงน้องเก็บไว้ให้แล้วทีนี้ก็มาแวะเอาที่หมู่บ้านของมีซะป๊ะได้นะครับ ผม ก็เป็นสื่อกลางให้ เกษตรกรชาวบ้านนะครับ ได้มีรายได้เนาะ โอเคนะครับ ผมตามนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผม ส้มสดๆกลางสวนนะครับผม เศรษฐกิจอย่างอี้มันก็บ่น่าไปลงทุนอย่างเนาะเพราะว่า ทุนลงไปแล้วขายไปได้ครับบางทีขายได้แต่มันถูก ก็บ่คุ้มทุนที่ลงไปครับเนาะ ผมก็บ่รู้จะว่าจั่งใด ไปกินสดๆเลยนะครับ คำแรกนึกว่ามันจะส้มครับ หวานครับ หมายความว่า มันเป็นเพราะพื้นที่หรือว่า เป็นสภาพอากาศตัวนะครับคุณผู้ชมตรงเนี้ยมันจะเป็นเวิ้งแล้วก็ เป็นเวิ้งเขานะครับแล้วก็อากาศมันเย็นตลอดเลยครับ มันจะอาจจะมีส่งผลต่อรสชาติของส้มตัวนะครับ <coughs> ส้มนะครับ ถ้าเราเอาไปไว้ให้มันลืมต้นสักวันสองวันเนี่ย ความหวานมันจะเพิ่มขึ้นของเขาครับ แล้วก็มันมีไซส์ที่เพิ่นเอาไปคั้นด้วยนะครับ คือ ซื้อไปเป็นแกนนะแล้วเพิ่นไปคั้นเป็นน้ำส้มนะครับน้ำส้มสดนะครับผม ก็คงมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ จากเริ่มต้นเลยคือเราเอาข้าวสารเข้าไปให้ลุงหายเนาะ ถ้าแกไปอยู่ครับ เลยออกมาแล้วก็มาแวะแอวหาลุงน้องเพิ่นกำลังเก็บส้มพอดีนะครับเก็บส้มเรียบร้อยเนี่ยผมก็เลยเข้าไปแอวหาแกแกก็เอาส้มให้มาแล้วผมสั่งซื้อแกให้ไปแหม10 กิโลนะครับผม ก็ ถ้าใครสนใจใครได้ส้มนะครับส้มธรรมชาติเนาะกลางป่าเลย กลางป่าแท้ๆนะครับเข้ามานี่เป็น3 กิโล เพื่อก็เนี่ยกันสองตายายนะครับผม ช่วยกันเนี่ยไป หดน้ำสูบน้ำในห้วยใส่ส้มใส่อย่างก็แยกกันสองคนนะครับเพิ่นก็แยกมาตั้งแต่ผมจำความได้แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นจะรื้อละปีใดผมว่าเพิ่นจะรื้อทิ้งแล้วก็ เพราะว่าต้นลำไยเนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วเพิ่นจะขยับมาตั้งหน้าจะรื้อสวนมะม่วงออกแล้วก็ปลูกส้มใหม่เพราะส้มเนี่ยมันใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีมันก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมอาจจะติดต่อผมทางไลน์มาก็ได้หรือผมจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ข้างหลังเนาะ แล้วก็ หรือผมอาจจะแปะ เฟซบุ๊กของลูกสาวลุงน้องนะครับไว้ นะแล้วก็สมมุติว่าไผมาเองได้ก็ขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ติดต่อมาก่อนว่าจะเอากี่กิโลแล้วผมก็จะได้สั่งลุงน้องไว้แล้วก็พอท่านผ่านมาท่านก็มาแวะเอาแล้วก็แล้วแต่ราคานี้ท่านจะเอาไปขายต่อหรือ <laughs> เอาไปกินไปฝากกันแล้วแต่นะครับโอเคนะครับผมสวัสดีปีใหม่แล้วครับแล้วก็ยังได้พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนี่จะบอกให้ ยอด Subscribe นี่นะณปัจจุบันที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ค้างเห็นประมาณ70คนน่ะ จะครบแสนแล้วนะครับโอ้โหไวมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ช่วยกันแชร์ช่วยอย่างกันออกไปนะครับ แล้วผมว่าตอนที่คลิปนี้ลงไปนี่มันจะครบแสนหรือยังนะครับช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆกด Subscribe นะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ